สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับพี่แม็กและวิทยาศาสตร์แสนสนุกกับรายการอักษรออนเลิร์น รอบๆตัวเรานะครับเต็มไปด้วยวัตถุอุปกรณ์ต่างๆมากมายนะครับและน้องๆนักเรียนอาจจะสับสนระหว่างคำว่าวัตถุและคำว่าวัสดุสองคำนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรและมีความเชื่อมโยงกันยังไงนะครับวันนี้เราจะมาตอบคำถามนี้ให้กระจ่างกันไปเลยครับ รอบๆตัวน้องๆนักเรียนและรอบๆตัวครูเพื่อนตอนนี้นะครับเต็มไปด้วยสิ่งของต่างๆมากมายเราเรียกว่าวัตถุนั่นเองนะครับแล้วมาลองมองรอบตัวกันดีกว่านะครับแล้วลองบอกครูแม็กซิครับว่ารอบๆตัวนักเรียนตอนนี้มีอะไรกันบ้างครับ มีอะไรกันนะมีหนังสือใช่ไหมครับมีหนังสือมีอะไรอีกครับ ดินสอเก่งมากครับมีดินสอเอ๊ะถ้ามีดินสอเนี่ยต่อมาต้องมีใครด้วยนะก็ต้องมียางลบถูกต้องไหมครับต้องมีดินสอยางลบแล้วบางคนก็ยังมีไม้บรรทัดด้วยนะครับน่ารักมากเลยไม้บรรทัดและอะไรอีกครับช่วยกันคิดครับ1 2 3ก็มีกล่องดินสอครับว้าวเยอะเลยครับช่วยกันดูต่อครับกล่องดินสอ เร็วมองไปเร็วมองเร็วมีหลอดไฟครับผมมีหลอดไฟ เอ๊แล้วตอนนี้พวกเราเนี่ยนะครับกำลังนั่งเรียนอยู่บนอะไรนะนั่งเรียนอยู่บนโต๊ะและเก้าอี้ครับนั่งเรียนอยู่บนโต๊ะ และก็เก้าอี้นะครับโอเคไหมโต๊ะกับเก้าอี้มีอะไรอีกไหมตอนนี้เนี่ยร่างกายเราเนี่ยกำลังทำไมเอ่ยสวมใส่เสื้อผ้านั่นเองครับเสื้อผ้ารองเท้านะครับแล้วก็ถุงเท้าด้วยนะครับมีเสื้อผ้า รองเท้าครับ แล้วก็ถุงเท้า นะครับทั้งหมดที่พวกเราพูดกันมาตอนนี้เนี่ยนะครับเราเรียกว่าเป็นวัตถุนั่นเองนะครับวัตถุก็คืออุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เราสามารถจับสัมผัสได้นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดเรามามองวัตถุที่เราได้กล่าวถึงไปเมื่อกี้เนี่ยเรามองลึกเข้าไปสิครับว่าในวัตถุแต่ละอย่างนั้นเนี่ยนะครับมันมีส่วนประกอบมีองค์ประกอบย่อยมีชิ้นส่วนย่อยเป็นอะไรบ้างครับเริ่มต้นจากสิ่งแรกนั่นก็คือหนังสือนั่นเองครับ หนังสือที่พวกเรากำลังใช้เรียนกันอยู่ตอนนี้นะครับเป็นหนังสือของอักษรเจริญทัศน์นะครับหนังสือที่มีคุณภาพนะครับเมื่อเราเปิดพลิกหน้าไปเรื่อยๆเนี่ยเรากำลังเปลี่ยนหน้าซึ่งหน้าของหนังสือเนี่ยก็ทำมาจากอะไรเอ่ยทำมาจากกระดาษนั่นเองครับทำมาจากกระดาษนะครับทีนี้น้องๆนักเรียนเห็นตรงสันของหนังสือไหมครับเราพบว่าสันของหนังสือเนี่ยนะครับจะต้องถูกนำมาติดกับบริเวณที่เป็นส่วนของเนื้อหาโดยใช้กาวนั่นเองครับโดยใช้กาว นะครับส่วนหนังสือของน้องๆบางคนเนี่ยนะครับก็นำไปใส่ห่อปกพลาสติกอย่างดีเลยใช่ไหมครับเพราะว่าเราอยากจะรักษาหนังสือของเราเอาไว้ดูเอาไว้ใช้นานๆเลยนะครับก็อาจจะมีปกพลาสติกครับ ดังนั้นน้องๆนักเรียนจะเห็นว่าวัตถุที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยชิ้นส่วนย่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยใน1วัตถุอาจจะมีชิ้นส่วนย่อยๆเพียงแค่2อย่าง3อย่างหรืออาจจะมีเป็นร้อยอย่างก็ได้ครับอย่างเช่นน้องๆลองนึกภาพตามครูพี่แม็กซ์สิครับว่าในรถยนต์ของคุณพ่อเราเนี่ยประกอบไปด้วยชิ้นส่วนย่อยเพียงแค่หลัก10ชิ้นหรือเปล่าครับไม่ใช่แน่ๆนะครับในชิ้นส่วนย่อยของรถยนต์เนี่ยมันต้องมีเยอะมากแน่ๆเลยนะครับหลายพันชิ้นครับงั้นเรามาลองดูกันต่ออีกสักนิดนึงนะครับว่าชิ้นส่วนย่อยเนี่ยพวกเราเนี่ยรู้จักกันหรือเปล่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างย้อนกลับมาเรามาเลือกอะไรดีนะอ่ะโอเคครับเราลองมาเลือกเก้าอี้ดูดีกว่านะครับว่ามีชิ้นส่วนย่อยอะไรบ้างเก้าอี้นะครับมีอยู่หลากหลายแบบครับไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ที่ทำมาจากโครงเหล็ก พลาสติกหรือทำจากไม้นะครับในที่นี้ก็ขอระบุชัดเจนลงไปเลยครับว่าเป็นเก้าอี้ที่ทำมาจากโครงเหล็กนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเคยสังเกตนะครับเก้าอี้ที่โรงเรียนเราเนี่ยหากทำมาจากโครงของเหล็กแล้วก็จะต้องมีส่วนประกอบอื่นๆที่เป็นชิ้นส่วนย่อยนะครับเช่นพนักพิงหลังบริเวณนี้ครับพนักพิงหลังบริเวณนี้เนี่ยก็อาจจะทำมาจากพลาสติกหรือไม้ก็ได้นะครับทีนี้ก็ขอเอาเป็นเก้าอี้ที่โรงเรียนของครูพี่แม็กซ์ตอนเด็กๆเลยนะครับทำมาจากแผ่นไม้ครับ ทำมาจากแผ่นไม้ส่วนตรงนี้ครับที่เราเอาก้นไปนั่งจุ๊บลงไปเนี่ยนะครับก็คือที่บริเวณรองรับน้ำหนักของเราเนี่ยก็ทำมาจากแผ่นไม้เช่นเดียวกันครับทำมาจากแผ่นไม้เช่นเดียวกันที่บริเวณโครงเหล็กของเราเนี่ยก็จะต้องใช้การเชื่อมนะครับใช้ความร้อนสูงมากทำให้เหล็กเนี่ยหลอมเหลวหลอมละลายมาเชื่อมเป็นเนื้อเดียวกันนะครับตรงนี้ก็เป็นโครงที่ทำมาจากนะครับเหล็ก นะครับ และสุดท้ายหากเราลากเก้าอี้ไปลากเก้าอี้มานะครับเราจะพบว่ามันจะเกิดรอยที่พื้นนะครับดังนั้นเนี่ยตรงที่เป็นโครงเหล็กด้านล่างสุดของเก้าอี้เนี่ยเรามักจะใส่พลาสติกชิ้นเล็กๆเอาไว้เพื่อทำให้ลดการเกิดรอยขีดข่วนนั่นเองครับเพราะฉะนั้นบริเวณตรงนี้นะครับที่ขาเก้าอี้ทั้ง4ขาเลยนะครับก็จะมีนะครับเป็นชิ้นส่วนนะครับป้องกันการเกิดรอยขีดข่วนซึ่งทำมาจากพลาสติกนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมากน้องๆนักเรียนจะเห็นว่าวัตถุ1ชิ้นนะครับจะต้องมีชิ้นส่วนย่อยๆซึ่งชิ้นส่วนย่อยๆนั้นนะครับก็จะมาจากวัสดุคนละชนิดกันนะครับ สรุปว่าหนังสือมีชิ้นส่วนย่อยเป็นกระดาษนะครับมีกาวแล้วก็มีปกพลาสติกนะครับถ้าเป็นเก้าอี้ก็มีชิ้นส่วนย่อยนะครับซึ่งมาจากวัสดุประเภทต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นแผ่นไม้ พลาสติกแล้วก็เหล็กนั่นเองครับดังนั้นถ้าถามว่าวัตถุคืออะไรวัตถุก็คือสิ่งที่เป็นชิ้นเป็นอันมีหน้าที่ของมันถูกนำมาใช้ในประโยชน์ต่างๆนะครับและวัตถุจะประกอบมาจากชิ้นส่วนย่อยซึ่งชิ้นส่วนย่อยก็จะมี สร้างมาจากวัสดุประเภทต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้เหล็กโลหะ ทองแดงพวกนี้ก็เป็นโลหะเหมือนกันนะครับพลาสติกนะครับเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับดังนั้นเราก็มาดูกันเลยครับว่าเราเข้าใจความแตกต่างของวัตถุไหมตัวอย่างเช่น รถยนต์ครับเป็นวัตถุครับ โอเคนะทีนี้ต่อมา เหล็กครับผมเป็นวัสดุครับ ต่อมานะต่อมาโทรศัพท์มือถือครับโทรศัพท์ นะครับมือถือ อันนี้เป็นวัตถุครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่าเป็นพลาสติกครับ พลาสติกเนี่ยก็จะเป็น วัสดุนั่นเองต่อมาดีกว่าครับตุ๊กตาผ้า ตุ๊กตา ผ้านะครับอันนี้เป็นวัตถุครับ ต่อมานะครับนี่เลย ผ้า ถ้าเป็นผ้าเฉยๆล่ะถ้าเป็นผ้าก็เป็นวัสดุนั่นเองครับเอามาทำอะไรเอ่ยเอามาทำตุ๊กตาได้นะครับดังนั้นวัสดุเนี่ยหลากหลายประเภทก็ถูกนำมาใช้ในหน้าที่ที่เหมาะสมประกอบกันขึ้นมาจนกลายเป็นวัตถุนั่นเองครับผมนี่ก็คือความแตกต่างนะครับสองคำนี้ก็ต้องแยกออกจากกันให้ชัดเจนกันไปเลยทีเดียวนะครับทีนี้ วัตถุเนี่ยนะครับก็จะถูกแยกออกมาเป็นชิ้นส่วนย่อยๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตอนนี้จอทีวีที่น้องๆนักเรียนกำลังดูอยู่นะครับข้างในก็จะมีหลอดภาพนะครับมีนะครับขดลวดเต็มไปหมดเลยสายไฟนะครับโอ้โหเยอะแยะมากมายกรอบของทีวีเองก็เป็นพลาสติกส่วนตรงหน้าจอนะครับก็อาจจะเป็นกระจกเป็นแก้วก็ได้นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้มาลองดูตัวอย่างง่ายๆนะครับว่าวัตถุต่อไปนี้ถูกแยกออกเป็นชิ้นส่วนย่อยออกมาเนี่ยมันเป็นอะไรได้บ้างตัวอย่างแรกก็คือกำแพงอิฐครับ เราลองทุบฝาผนังบ้านเราดูนะครับตอนที่ช่างเขามาสร้างบ้านเราเนี่ยนะครับเขาจะต้องค่อยๆก่ออิฐก่ออิฐทีละก้อนทีละก้อนจนมันกลายเป็นกำแพงนั่นเองครับไม่งั้นถ้าเกิดบ้านเราเนี่ยไม่มีกำแพงขึ้นมาแล้วก็โอ้โหคนข้างนอกเนี่ยเห็นหมดเลยนะครับเราก็ต้องค่อยๆก่ออิฐขึ้นมาดังนั้นกำแพงอิฐของเราเนี่ยเป็นวัตถุนะครับซึ่งมีวัตถุย่อยชิ้นส่วนย่อยเป็นอิฐนะครับและก็อิฐเนี่ยก็เป็นวัสดุประเภทอิฐนั่นเองนะครับเกิดมาจากดินนะครับที่เขาเอาไปทำให้แห้งแล้วก็มีความแข็งแรงในการรองรับน้ำหนักได้ครับต่อมาตรงนี้ทุกคนต้องชอบแน่ๆเลยครับเป็นบล็อกตัวต่อพลาสติกนะครับบล็อกตัวต่อพลาสติกเนี่ยนะครับก็สามารถต่อได้ตามจินตนาการเยอะแยะมากมายเลยนะครับแถมยังมีหลากหลายสีนะครับที่ช่วยเราเนี่ยนะครับออกแบบนะครับ สิ่งประดิษฐ์ของเราได้แบบว่าหลากหลายมากมายทีนี้เมื่อเราต่อนะครับพี่มักก็ซื้อของเล่นมาโว้เป็นต่อเป็นเรือเลยที่ก็เบื่อแล้วครับ ต่อเป็นเรือเสร็จแล้วก็เบื่อนะครับก็ทำการแยกชิ้นส่วนออกมานั่นเองครับเพราะฉะนั้น บล็อกพลาสติกของเราเนี่ยก็สามารถแยกออกมาเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้นะครับซึ่งในแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยอาจจะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกัน สีเดียวกันหรือรูปร่างหน้าตาแตกต่างกันไปเลยคนละสีเลยก็ได้นั่นเองนะครับเมื่อเราแยกออกมาแล้วเราก็สามารถเอามาต่อเป็นแบบอื่นได้อีกด้วยครับและตอนเด็กๆนะครับครูพี่แม็กก็ชอบเล่นนี่มากเลยครับบล็อกไม้นะครับรูปทรงเลขาคณิตคำว่ารูปทรงเลขาคณิตก็อย่างเช่นนะครับรูปสี่เหลี่ยมรูปทรงกระบอกรูปวงกลมรูปสามเหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็เอามาวางเรียงกันเป็นบ้านเมืองต่อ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 ขึ้นไปเป็นชั้นสูงสูงใช่ไหมครับแล้วก็พอเราเบื่อแล้วเราก็สามารถแยกออกมาเป็นชิ้นส่วนย่อยได้เหมือนตอนเริ่มต้นเลยนะครับและทีนี้เราย้อนกลับมาที่กำแพงอิฐละครับหลังจากที่ช่างเขาก่อแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับการต่อตัวต่อเลยใช่ไหมครับต่อทั้งบล็อกไม้ต่อทั้งบล็อกพลาสติกนะครับต่อต่อต่อแล้วเราสามารถแยกออกมาได้ไหมอิฐเนี่ยอาจจะแยกยากสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าการที่เขาเอาอิฐวางเรียงกันเรียงกันขึ้นไปเนี่ยเขาใช้นี่เลยอะไรเอ่ย ใช้ปูนนั่นเองครับเอาปูนไปใส่เอาอิฐวางเอาปูนไปใส่เอาอิฐวางหลังจากนั้นก็ปาดให้เรียบนะครับก็อาจจะแยก ไม่ได้ง่ายอย่างบล็อกพลาสติกหรือบล็อกไม้นั่นเองครับเอาละครับเมื่อกี้มีรูปให้ดูครับเรามาลองดูตัวอย่างที่เห็นภาพกันยากขึ้นสักเล็กน้อยครับวัตถุต่อไปนี้แยกออกเป็นชิ้นส่วนย่อยเป็นอะไรได้บ้างนะครับเริ่มต้นจากนี่เลยฮะหุ่นยนต์โมเดลจำลองนะครับไม่ว่าเด็กๆจะเคยดูการ์ตูนเรื่องอะไรมาก็ตามนะครับการ์ตูนหลังจากที่เราดูเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องอยากได้ของเล่นใช่ไหมและของเล่นที่มีขายเยอะมากเลยก็คือเป็นหุ่นยนต์โมเดลนั่นเองนะครับเวลาที่เราซื้อมาเราก็ต้องทำไมเอ่ยเปิดกล่องแล้วก็เอาชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมาประกอบตามคู่มือครับประกอบไปประกอบมาเสร็จออกมาเรียบร้อยว้า เบื่อจังเลยครับแยกออกมาแยกออกมาแยกออกมาแล้วก็เริ่มต้นใหม่นั่นก็คือชิ้นส่วนย่อยของหุ่นโมเดลจำลองนั่นเองนะครับ โอเคครับมาดูต่อครับอันนี้เนี่ยเด็กๆต้องเคยเล่นกันแน่ๆเลยก็คือการเล่นว่าวนั่นเองครับในวันที่มีลมแรงเนี่ยเหมาะกับการเล่นว่าวมากๆเลยครับเมื่อเราจะใช้ว่าวให้มันลอยขึ้นไปเนี่ยก็ต้องออกแบบกันนะครับไม่ว่าจะเป็นว่าวจุฬานะครับว่าวปักเป้านะครับต้องมีการออกแบบให้ดี ส่วนประกอบของว่าวนะครับมีชิ้นส่วนย่อยเป็นอะไรกันบ้างไหนลองนึกดูสิครับ ถามก่อนเลยว่าวต้องเบาหรือว่าหนักครับ ต้องเบาเพราะฉะนั้นโครงของว่าวเนี่ยควรทำมาจากเหล็กหรือว่าไม้ดีครับ ก็ต้องทำมาจากไม้ใช่ไหมนะครับแล้วนี่เลยครับเราจะเอาผ้ามาขึงหรือจะเอากระดาษบางๆไปขึงเป็นตัวว่าวดีครับก็ต้องเป็นกระดาษบางๆนะครับและการที่เราจะปล่อยให้ว่าวลอยขึ้นไปแล้วก็ไม่หลุดหนีจากเราไปก็ต้องมีเชือกคอยดึงเอาไว้แต่ก็เหมือนเดิมครับเราควรจะใช้เชือกที่มีความหนาหรือเชือกบางๆดีนะก็ควรต้องเป็นเชือกบางๆไงครับว่าวจะได้ลอยได้ง่ายๆอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นองค์ประกอบของว่าวก็จะมีไม้นะครับมีกระดาษบางๆครับแล้วก็มีเส้นด้ายหรือก็คือเชือกบางๆนั่นเองครับมาดูกันต่อเลยครับนี่เป็นของที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดก็คือกระเป๋าสะพายครับวัตถุนี้มีชิ้นส่วนย่อยเป็นอะไรกันบ้างทุกคนเคยสังเกตไหมครับว่ากระเป๋าสะพายของเราเนี่ยนะครับตัดเย็บมาจากอะไรเอ่ย จากผ้าใช่ไหมจะเป็นผ้านะครับแบบไหนก็ได้ว่าจะเป็นผ้าที่กันน้ำหรือไม่กันน้ำก็ตามเนี่ยนะครับมันก็คือผ้านั่นเองแล้วก็ต้องมีซิปนะครับลูดไปลูดมาเพื่อป้องกันสิ่งของไม่ให้หล่นนะครับทีนี้ทางด้านในของกระเป๋าของเราเนี่ยเพื่อไม่ให้สิ่งของในกระเป๋าเนี่ยถูกกระแทกไปกระแทกมาก็ต้องมีอะไรเอ่ยต้องมีการบุนะครับสิ่งนี้นุ่มๆเอาไว้ก็อาจจะเป็นนุ่นหรืออาจจะเป็นเส้นใยสังเคราะห์ก็ได้ แล้วต่อมาเป็นส่วนที่เราสะพายนะครับ จะต้องมีเชือกนะครับ เพื่อดึงให้ปรับกระชับความแน่นของกระเป๋าเรา แต่ว่าเชือกตรงนี้ไม่ใช่เชือกที่มีลักษณะกลมๆนะครับ แต่ต้องเป็นลักษณะที่แบนๆจะได้ดึงนะครับ แล้วก็ต้องมีตัวนะครับยึดพลาสติกนั่นเองครับทำหน้าที่เป็นตัวโยงระหว่างสายนะครับพาดไหล่กับตัวกระเป๋าเอาไว้นะครับโอ้แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเป้ที่มีความซับซ้อนมากกว่านี้ก็ต้องมีวัสดุอื่นๆที่เป็นชิ้นส่วนย่อยเข้าไปอีกนะครับ ทั้งหมดทุกคนก็คงจะเห็นภาพแล้วว่านะครับ ในวัตถุหนึ่งๆจะมีชิ้นส่วนย่อยได้หลากหลายมากๆนะครับมาลองเขียนกันดูเลย หุ่นยนต์นะครับ โมเดลจำลองต้องมีชิ้นส่วน พลาสติกครับ ชิ้นส่วนพลาสติกมากมาย แล้วก็อาจจะมีบางอย่างที่เป็นชิ้นส่วนโลหะ โอเคไหมครับ แล้วหลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ เอาแบบเลิศๆเลยนะครับ ก็อาจจะมีสติกเกอร์นะครับ มาเพื่อตกแต่งให้สวยงามด้วยครับ โอเคไหมครับ ต่อมาครับว่าวครับก็จะมีชิ้นส่วนย่อยนะครับ เป็นโครงซึ่งทำมาจากไม้ครับ เป็นโครงไม้ เป็นโครงไม้ ต่อจากโครงไม้นะครับ ก็จะเป็นตัวของว่าวเองนะครับ ซึ่งทำมาจากกระดาษนั่นเองครับ เป็นกระดาษบางๆนะครับ และก็ต้องมีเชือกที่คอยดึงเอาไว้นะครับ ถ้าเป็นเชือกที่มีขนาดเล็กมากๆ เราก็อาจจะเรียกว่าด้ายก็ได้นะครับโอเคครับ เป็นด้าย และต่อมากระเป๋าสะพายครับ ก็จะต้องมีส่วนที่เป็น ผ้านะครับ เป็นซิปครับผม เป็นซิปนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ เป็นเชือกแบน เป็นเชือกแบน แล้วก็อาจจะมีชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกในการที่เราจะสามารถปรับความกระชับได้ด้วยนั่นเองนะครับเรียบร้อย เพราะฉะนั้นนะครับ อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยทุกครั้งหลังจากนี้เป็นต้นไป เวลาที่เรามองไปที่วัตถุใดๆก็ตามนะครับ เราลองนึกสิครับว่าวัตถุนั้นมีชิ้นส่วนย่อยอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่แม็กขอบอกเลยนะครับ ว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยทั้งพี่แม็กแล้วก็เพื่อนๆของพี่แม็กเนี่ยชอบมากเลยนะครับ ที่เราจะแกะนู่นแกะนี่แกะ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 ออกมาเพื่อจะดูว่าข้างในเนี่ยมีอะไร ไม่ว่าจะเป็นรถบังคับนะครับ หรือเป็นรถที่วิ่งในรางก็ตามนะครับ เราจะแกะดูให้หมดเลยนะครับ ว่าข้างในเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้าง บางครั้งแกะออกมาแล้วเจอมอเตอร์ แกะมอเตอร์ต่อครับ เรายังเจอทุ่นแม่เหล็ก และก็เส้นลวด แล้วก็แถบแม่เหล็กด้วยนะครับ โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ มาครับเรามาลองทำความรู้จักนะครับกับวัตถุและก็ชิ้นส่วนย่อยต่างๆกันเลยนะครับและหลังจากนั้นเราจะมาลองดูกันว่าเมื่อเราแยกวัตถุออกมาเป็นชิ้นส่วนย่อยแล้วเราสามารถนำไปสร้างเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้หรือไม่ได้ครับเริ่มต้นจากรูปแรกของพวกเรากันเลยครับก็คือเป็นตะกร้าที่ทำมาจากไม้ไผ่นะครับเป็นไม้ไผ่เนี่ยหลายๆเส้นมาสานประกอบกันครับมาสานประกอบกันทีนี้ว้าใช้ตะกร้าจนเบื่อแล้วเราก็แยกออกมาเป็นชิ้นส่วนย่อยนะครับก็จะเป็นไม้ไผ่ที่ตรงแนวเลยนะครับ
แบบนี้เรียกว่าตอกไม้ไผ่ เมื่อแยกออกมาเป็นชิ้นส่วนย่อยก็คือตอกไม้ไผ่แล้วเราจะเอาตอกไม้ไผ่ไปทำอะไรนะ
เอาไปทำเป็นกระด้งกระด้งนิดนึงละเอามาบินนะไม่ใช่นะครับกระด้งคนละเรื่องแล้วนะครับเอามาเป็นกระด้งครับหรืออาจจะเอาของไปฝากญาติครับก็ใส่อะไรดีครับ ใส่ฉลอมก็ได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็รื้อของเก่ามาสร้างของใหม่รื้อของเก่ามาสร้างของใหม่จากวัสดุชนิดเดียวกันใช้ชิ้นส่วนย่อยที่ทำจากวัสดุชนิดเดียวกันนั่นเองครับโอเคมาต่อกันเลยนะครับการประกอบชิ้นส่วนใหม่จากชิ้นส่วนย่อยครับโอ้บ้านเราเนี่ยทำมาจากอิฐหมดเลยนะเราก็เบื่อบ้านนี้ละเราอยากจะสร้างบ้านหลังใหม่หรืออยากจะทำเอาอิฐนี้ไปทำอย่างอื่นดีแล้วก็รื้อลงมาให้หมดเลยครับแต่อย่างที่บอกนะอิฐเนี่ยรื้อยากหรือรื้อง่ายครับก็อาจจะรื้อยากสักนิดนึงนะครับรื้อแล้วก็อาจจะมีการแตกกันเกิดขึ้นแต่ไม่เป็นไรเรามีความพยายามครับเราก็รื้อออกมาให้หมดแล้วก็แยกจากบ้านที่ทำจากอิฐนะครับได้อิฐออกมาเยอะแยะเลยนะครับได้อิฐเยอะแยะแบบนี้เอาไปสร้างอย่างอื่นดีกว่าครับเอามาสร้างอะไรดีครับเอามาสร้างเป็นกำแพงโอ้โหไฮโซนะครับล้อมบ้านไว้เลยครับกำแพงอิฐนะครับหรือไม่ก็ทำเป็นซุ้มประตูนะครับซึ่ง น้องๆนักเรียนสังเกตนะครับว่าซุ้มประตูเนี่ยจะเป็นซุ้มแบบโค้งนะครับซุ้มแบบโค้งนี้ก็คือใช้อิฐเนี่ยวางเรียงกันให้มันเกิดเป็นความโค้งและก็มันจะรับน้ำหนักได้ดีมากๆเลยนะครับต่อมานะครับนี่เลยบ้านเราเนี่ยคราวนี้เนี่ย นะครับบ้านเราเนี่ยผนังครับทำมาจากอะไรเอ่ยเป็นผนังแบบไม้ครับก็เบื่อละเดี๋ยวเราจะเอาแบบเป็นผนังปูนดีกว่าเราต้องรื้อไม้ออกนะครับแต่ว่าน้องๆครับทราบไหมครับว่าบ้านที่ทำมาจากไม้เนี่ยเราสามารถขายต่อได้นะรื้อออกมาแล้วขายไม้ต่อยังได้เลยใช่ครับเพราะเมื่อรื้อออกมาแล้วเนี่ยเราจะได้เป็นแผ่นไม้ไงใช่ไหมแล้วแผ่นไม้เนี่ยก็สามารถนำไปทำอย่างอื่นได้เยอะแยะครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะไม้หรือเก้าอี้ไม้ก็ตามครับเอาละครับต่อมามาลองรื้อเลยดีครับเราเป็นคนช่างรื้อนะครับรื้อว่าวครับรื้อว่าวออกมามีโครงทำจากไม้มีนะครับกระดาษนะครับแล้วก็มีเส้นด้าย เออเอามาทำอะไรใหม่ ๆ ดีนะ อ๋อ นี่เลยนะครับ เอามาทำเป็นคันธนูครับ ไม้ก็ดัดให้งอแล้วก็ใช้เส้นด้ายผูกนั่นเองนะครับ ใช้เส้นด้ายผูกนั่นเองก็เป็นคันธนูปึ้ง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 อ่ะมาลองอีกสักตัวอย่างหนึ่งครับ นี่เลยครับ ตู้ใบนี้เป็นตู้ที่เก่ามากเลยแหละ จะทิ้งก็เสียดาย จะขายก็ไม่ได้ราคานะครับ เราก็รื้อเลยครับ ตู้ไม้ตู้หนึ่งเนี่ยไม่ได้มีแค่ไม้นะครับ จุดต่างๆที่เขายึดเนี่ยนะครับต้องเป็น ตะปูเป็นสกรูนะครับ เป็นน็อตต่างๆ แล้วก็มีไม้เพราะก็แยกออกมาได้ทั้งตะปู ทั้งสกรู แล้วก็ทั้งแผ่นไม้ เรามาออกแบบใหม่ดีกว่านะครับ ออกแบบเป็นอะไรดีครับ ออกแบบเป็นชั้นวางของแบบนี้ก็เลิศเข้าไปใหญ่เลยครับ เพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็ได้ทราบกันแล้ว ว่า วัตถุของเราเนี่ยนะครับประกอบมาจากชิ้นส่วนย่อย ซึ่งชิ้นส่วนย่อยก็จะทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกันนั่นเองครับ สุดยอดไปเลยนะครับ เราไม่น่าเชื่อเลยว่ารอบๆตัวเราเนี่ยนะครับกับแค่วัตถุเพียงแค่ชิ้นเดียวเนี่ยจะสามารถนะครับแยกชิ้นส่วนย่อยออกมาได้มากมาย และเรายังสามารถนำชิ้นส่วนย่อยเหล่านี้นะครับไปทำเป็นวัตถุอุปกรณ์ใหม่ๆของเราได้อีกด้วยนะครับ หวังว่าวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนนะครับ แล้วเจอกับพี่แม็กพร้อมกับวิทยาศาสตร์แสนสนุกในครั้งถัดไปครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education